สวัสดีจ้า พบกับรายการ Do It Yourself ทำได้ง่ายจัง โลกร้อนขึ้นทุกวันเลยเนาะ สาเหตุหนึ่งเนี่ยก็มาจากการที่เราเนี่ยใช้ถุงขยะ หรือว่าการที่เราเนี่ยใช้ ขยะที่มีการย่อยสลายยาก ซึ่งสาเหตุของปัญหาเราเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยใช้ถุงพลาสติก ซึ่งถุงพลาสติกเนี่ยก็มีระยะเวลาในการย่อยสลายนานถึง หนึ่งร้อย ปีเลยนะ แล้ววันนี้เราก็จะนำมาประดิษฐ์สิ่งของที่มีประโยชน์แล้วก็สามารถลดโลกร้อนได้อีกทางหนึ่งนั่นก็คือการผลิตถุงผ้าลดโลกร้อนนั่นเองจ้า ซึ่งถุงผ้าเนี่ยทั่วไปเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบหลายแบบมากมาย แต่การที่เราเนี่ยจะนำถุงผ้าที่แบบว่าให้มีความเก๋เนี่ยเราก็จะนำถุงผ้าเนี่ยมาวาดลวดลายกันเอง ซึ่งเราก็จะได้ถุงผ้าที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็มีความเก๋เป็นในตัวของเราด้วย เดี๋ยวเรามาเริ่มผลิตถุงผ้ากันเลยนะจ๊ะ อุปกรณ์อย่างแรกก็คือ ถุงผ้าสีขาว ดินสอสีดำ สีอะคริลิกตามที่เราต้องการ กี่สีก็ได้ แล้วก็ พู่กัน เอาไว้ที่เราระบายสีอะคริลิก จานสี เดี๋ยวเรามาเริ่มผลิตถุงผ้ากันเลยนะจ๊ะ เริ่มจาก เราต้องนำถุงผ้าเนี่ยมารีดให้เรียบก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะใช้แผ่นพลาสติกเนี่ยสอดเข้าไปในถุงผ้าเพื่อที่เวลาเราระบายสีเนี่ยสีจะไม่ซึมไปอีกด้านหนึ่งซึ่งจะทำให้ถุงผ้าเนี่ยเลอะเทอะแล้วก็ใบนั้นอาจจะเสียไปด้วย เดี๋ยวเราก็จะสอดถุงพลาสติกเนี่ยเข้าไปตรงกลางระหว่าง ภายในถุงผ้า หลังจากที่เราสอดเข้าไปแล้ว เราก็จะเริ่มลงสีรองพื้นก่อน ซึ่งก็คือสีขาว เพราะเวลาที่เราลงเนี่ยข้อดีก็คือจะไม่ทำให้สีที่เราระบายไปรอบสองเนี่ยมีความทึบ เราก็จะเริ่มลงสีขาวก่อนไปที่ตัวกระเป๋า ถือว่าเป็นสีรองพื้นในขั้นเริ่มแรก เราจะมาเริ่มลงสีรองพื้นกันเลยนะจ๊ะ มันก็จะช่วยทำให้สีที่เราระบายลงไปรอบสองเนี่ยไม่มีความทึบ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มวาดแบบตามที่เราเนี่ยต้องการ ไม่ว่าเพื่อนจะออกแบบเป็นแบบไหนเนี่ยก็สามารถออกแบบได้ตามความคิดของเพื่อนๆเลย เดี๋ยวนี้เราจะออกแบบเป็นรูปแมว เอาใจสุภาพสตรี วัยเด็ก ก็เริ่มวาดตามแบบที่เราอยากได้ และนี่ก็เป็นแบบที่เราวาดออกมาแล้ว แบบล่าง เป็นรูปแมว เห็นไหมเอ่ย หลังจากที่เราได้แบบล่างแล้วเนี่ย เราจะเริ่มลงสีจริงกันแล้ว ซึ่งสีเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะเลือกลงสีแบบไหน ตามความคิดของเพื่อนๆเลย วันนี้ก็จะใช้หลายสีหน่อย มีสีน้ำเงิน สีเหลือง เอาสีเขียวเพิ่มอีกหน่อยละกัน หลังจากนั้นเราก็จะลงสีตัวแบบที่เราเริ่มวาดไว้ตั้งแต่ตอนแรก อาจจะเริ่มจากที่ตัวแอปเปิลก่อน อาจจะใช้สีแดง ก็ระบายไปเรื่อยๆ ซึ่งการทำเนี่ยง่ายมากเลย อาจจะนั่งทำกับเพื่อนๆก็ได้ เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ไปอีกทางนึง ก็ตามด้วยสีเขียว อ่า คราวนี้เราก็จะลงสีตัวแมวกัน เราอาจจะใช้เป็นสีเอ่อน้ำเงินก่อนก็ได้ ตอนนี้เราก็จะใช้สีน้ำเงิน ต้องระวังเพราะถ้าเกิดระบายนอกเส้นเนี่ย ภาพที่ออกมาก็จะดูไม่งามนะจ๊ะ ก็ระบายไปเรื่อยๆ ใครที่วาดลายเยอะหน่อยก็อาจจะใช้สีหลายหลายสีหน่อยเพื่อที่กระเป๋าเนี่ยจะมีความเก๋แล้วก็ความไม่เหมือนใคร ก็ลงสีไปเรื่อยๆ หลังจากที่เราลงสีเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะรอเวลาประมาณ ห้า ชั่วโมงเพื่อให้สีเนี่ยแห้งสนิทและเดี๋ยวเราจะกลับมาทำขั้นตอนต่อไปกันต่อจ้ะ หลังจากที่เรารอมาเวลา ห้า ชั่วโมงแล้ว สีก็เริ่มแห้งแล้ว และนี่ก็คือกระเป๋าผ้าที่เราทำเอง นี่ นี่ นี่ก็คือกระเป๋าผ้าที่เราออกแบบเอง หลังจากที่เราเนี่ยสีแห้ง หลังจากที่สีแห้งแล้ว เราจะใช้เตารีดเนี่ยรีดตัวกระเป๋าผ้าอีกที เพราะว่าการที่เราใช้ความร้อนโดนสีเนี่ย มันจะทำให้สีเนี่ยติดทนเข้าไปในกระเป๋า เพราะบางทีถ้าเราเอาไปใช้ตอนฝนตกเนี่ย สีอาจจะละลายได้ เพราะฉะนั้นเราจะรีดก่อน การรีดเราก็ต้องเลือกใช้ความร้อนที่เหมาะสมด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ความร้อนที่แรงเกินไปเนี่ย สีก็จะละลาย แล้วก็ทำให้กระเป๋าเลอะ แต่ถ้าเราใช้ความร้อนที่พอดีเนี่ย ตัวสีอะคริลิกเนี่ยจะติดทน เราเริ่มกันเลย เราก็จะเริ่มรีดจากวงนอกของกระเป๋าของก่อนที่เราจะเข้าไปวาด หลังจากพอเริ่มวงนอกแล้วเราก็จะเริ่มรีดเข้ามาที่ตัวที่เราวาดก่อน ไล่ไปเรื่อยๆ เราสามารถเอานิ้วแตะๆดูได้นะว่าสีแห้งติดกระเป๋าแล้วหรือยัง เนี่ยอย่างนี้คือไม่มีแล้ว อย่างนี้ก็คือไม่มีสีติดออกมาแล้ว อ่า เตารีดแห้ง แห้งแล้ว และนี่ก็คือถุงผ้าที่เสร็จแล้ว นี่แบบนี้ และถ้าเกิดว่าเรายังดูว่ามันธรรมดาไป เราก็มีลูกเล่นอย่างอื่น อย่างเช่น นี่ วันนี้เตรียมมา งงไหมว่าคืออะไร นี่ก็คือผ้าลายดอกไม้ เราจะเอามาสอดเข้าไปที่กระเป๋าผ้าของเราเพื่อเพิ่มความเก๋ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึง เราอาจจะสอดจากตรงนี้ก่อนด้านหลัง อ่า สอดไปเรื่อยๆสีเสร็จแล้วก็เมื่อกี้ยังไม่สมบูรณ์นี่ เราเหลือวิธีนี้อีก ก็แล้วแต่ความคิดของเพื่อนๆเลยว่าเราจะออกแบบถุงผ้าของเราให้เป็นแบบไหน อ่า ถึงตรงนี้ก็ผูกเป็นโบแป๊บนึง นี่เสร็จแล้ว นี่ก็คือกระเป๋าผ้าที่ออกแบบเอง แล้วก็ไม่เหมือนใครด้วย นี่มีโบด้วย แล้วก็มีความเก๋ที่ไม่เหมือนใครด้วย เอาไปใช้ทุกคนก็จะถามว่าเธอซื้อมาจากไหนอ่ะ นี่ จะเห็นว่าการผลิตถุงผ้าเนี่ยมีประโยชน์มากนอกจากจะเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เนี่ยยังเป็นการช่วยลดโลกร้อนได้ด้วย แล้วก็เราสามารถผลิตถุงผ้าแบบนี้ออกมาขายเพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับเราได้ด้วย และนี่ก็คือการผลิตของที่มีประโยชน์แล้วก็ยังช่วยลดภาวะโลกร้อนได้อีกด้วย งั้นสัปดาห์หน้าจะผลิตอะไรนั้น หรือจะผลิตอะไรต้องมาคอยติดตามนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการ Do It Yourself ทำได้ง่ายจังวันนี้สวัสดีจ้า